ไอ้หนุ่มโขงเจียมใจเปี่ยมรักลืมไม่ลง ที่ชายฝั่งโขงเจ้าเคยให้คำสัญญา จากไปเมืองกรุงจะไม่หลงกลิ่นฟุ้งเมืองฟ้าเมื่อได้ไปปริญญาจะกลับมาเติม
อ่าสวัสดีคร
สวัสดีครับ
รักให้
ับ
สวัสดีครับ
เต็มใจ
อยู่เทิงครับ
พี่น้องอ่าผู้รับชมรับฟังทุกคนเนาะครับ ตอนนี้กับบรรยากาศโพเพครับ บรรยากาศสิมืดแน่แจ้งแน่ครับ เพราะว่าตอนนี้ตะเวนกำลังตกดินนะครับ อยู่เข้าอยู่ไสครับตอนนี้
แก่งตะนะครับ
อ๋อแกงตะนะครับ
ที่นี่แก่งตะนะครับ สวยครับเป็นธรรมชาติที่จริงใจ
ครับ
จริงใจคือผมเลยครับ
แกงตะนะนี่มันลักษณะเด่นของมันคืออย่างครับ
มีปลาครับฐานในน้ำครับ
มองได้ก็มีป่ากันตัว หมายถึงว่าจุดเด่นของแกงตะนะนี่นะมันต่างจากหมองอื่นหมองไหน
อ๋อคือความสวยของน้ำตกนะครับ
อ่าอันจะเป็น
น้ำที่ไหลลงแล้วก็ แต่ในความสวยกับแฝงโดยความโหดร้ายนะครับ ก็
เป็น
ระวังนะครับก็ถามมาเที่ยวก็ระมัดระวังนะครับมัน
<laughs>
ลื่นโขดหินตกลงหินโขกโขกเขกนะครับใน
ครับ
ในเถื่องปลาที่ว่าอยู่ในน้ำนะครับผมมันจะเป็นหินที่ว่าน้ำหลอดถ้ำระวังอันตรายนะครับสำหรับผู้มาเที่ยว
แกงตะนะนี่คือแกงแกงโขดหินน้ำน้ำที่ไหลผ่านแกงนี่ก็คือแม่น้ำมูลเนาะครับ
ครับครับ
แม่น้ำมูลก่อนที่จะไหลลงไปอ่าแม่น้ำสองสีของเจียมหมดแหละครับจุดนี้ก็เป็นจุดชมวิวของแกงตะนะที่ว่าสวยงามพอสมควรนะครับเป็น unseen ที่ว่าสำหรับคนบ่เคยมานะครับเป็น unseen นะครับแต่คนมาแล้วเคย seen เนี่ยแหละล่ะเนาะ <laughs> เอาครับ เขาก็มาเว้าพื้นแกงตะนะนิดนึงไหนๆเขาก็มา
ว่าว่าว่าถึงครับว่าถึง
มา เว้าพื้นเว้าพื้นเว้าถึงเนาะ
อืมไม่ว่าพื้นเพื่อนว่าหันเพื่อนก็แกล้งไปแล้วนะครับ
อ่า <laughs> แกงตะนะนี่เดิมเดิมบ่ได้ซื้อแกงตะนะนะครับอ่าหลายคนอาจจะบ่เคยหูมาก่อนว่าเพราะว่าเกิดบ่ทัน
ครับแม่นแม่น
อ่า แกงตะนะนี่เดิมแรกเริ่มเดิมที่แกงซื้อว่าแกงมรณะนะครับ
แปลว่าตายนะครับมรณะคือตายครับ
นะครับแปลว่า แม่นครับเพราะว่าเพราะว่าอ่าคนจะมาตกน้ำบริเวณนี้แหละครับมาตกน้ำแล้วก็ตายผู้ขับเหือขี่เหือมาหาปลาบางเทื่อก็ ถือกระแสน้ำวนกระแสน้ำพัดเขาทั้งล่างมันจะมีไอ้ เขาเรียกว่าถ้ำปลาโขดหินเลิกนะครับ
ถ้ำปลา มีโขดหินมีน้ำลอดถ้ำนะครับ
เวลา แมนน้ำไหลมาแห้งๆนี่ครับพ่อพี่น้องเป็นจังไหนห่วย
ถ้าน้ำไหลแห้งอันตรายครับ
ก็ ตายอย่างเดียวครับตายอย่างเดียวครับ
ครับ ส่วนส่วนมากจะบ่รอดครับถ้าผู้ที่เล่นคือประมาท
ส่วนหลายบ่รอด
คือประมาทประมาทหยังครับ ประมาทในความสวยในความงามนะครับผม ในความสวยความงามเนี่ยแฝงด้วยอันตรายนะครับผมบ่ว่า ธรรมชาติ บ่ว่าคนนะครับผม ถ้าความสวยเนี่ยอันตรายทั้งหมดนะครับผม
หัวข้อที่เขาจะมาคุยกันคือเรื่องอย่างครับเรื่องตายอ่า
อืม
ดังนั้นขอขอไตเติ้ลกันนิดนึงครับขอฝากเพลง modrider นิดนึงครับ เจ้าหูบ่ว่าเจ้านั้นตายไปจากใจอ้ายแล้ว สิมายิงเข้ามาหลอกมาหลอนกันอีหยังอีก ต่อให้หังเจ้าแห้งสำใด แต่ความหวาดกลัวมันเฮ็ดให้อายต้องลบหลีกคันอดอยากขาดเกลือขาดพริก อายสิกรวดน้ำไปให้
ครับเพื่อก็เว้าถึงบางท่อนของเพลงนะครับ
บัดที่นี่หลังจากนั้นครับพ่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่
ห้าร้อยยี่สิบสี่ครับ
ห้าร้อยยี่สิบสี่นะครับแกงแกงมรณะนี่ก็ได้ถือเปลี่ยนชื่อเป็นแกงตะนะ
แก่งตะนะนะครับผม
อ่าแล้วก็เป็นอ่าควบร่วมเป็นอุทยานแห่งชาติแก่งตะนะ
ครับ
นะครับมีพื้นที่หลายบันไดครับ
ครับมีพื้นที่อยู่หาหมื่นไร่
อ๋อเออ
ตามตามที่เบิ่งหาหมื่นไร่
หาหมื่นไร่โอเคโอเค แปดสิบตารางกิโลเมตรเนาะ
ครับครับ ทิศเหนือจะลดไอ้ ถนน
แม่สายเชียงราย
ว่า <laughs> ทิศเหนือของแก่งตะนะจะจะลดถนนถนนหมายเลขสองสองนะครับ
เอา
ส่วนทิศตะวันเออ
แอะออกว่าหันเรียกออกว่าหัน
<laughs> ออกมาหันนะครับเลย สำหรับทิศตะวันออกอ่ะจะลดสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวนะครับหรืออำเภอโขงเจียมนะครับผมในละแวกครับ
ทิศตะวันใต้เลย
ทิศใต้ทิศใต้ก็ จะจะลดถึงลำโดมครับประมาณลำโดม เหนือทิศตะวันตกนะครับทิศตะวันตกไปถึงหัวเฮวนะครับประมาณนี้ครับ
อุทยานแห่งชาติแก่งตะนะชื่อคำว่าแก่งตะนะนี่เนาะครับกับ ททที่สืบทราบมานะครับเป็นภาษาเขมร
เป็นภาษาน่าจะเป็นเขมรครับผม
อ่ามาจากคำว่าตะเนี้ย ตะเนี้ย
ตอนนี้แปลว่าที่พักนะครับที่พักหาปลา
อ่าที่ ที่พักหาปลาครับ
นะครับประมาณนั้นนะครับผม
เขาก็จะมานั่งพักหาปลากันอยู่เกาะโขดหินทั้งหลังนี่แหละมาจอบปลาเนาะครับเนาะ
เพราะว่ามันเป็นแหล่งปลาชุกชุ่มมีปลาเล็กปลาใหญ่ปลาน้อยนะครับ ส่วนมากก็คือชาวบ้านหาได้ครับก็เป็นรายได้ของชาวบ้านที่ว่า จะมาหาดังตรงจุดนี้เป็นจุดหลักก่อนที่จะสร้างเขื่อนปากมูลครับจุดนี้ที่ว่าเป็นจุดที่ปลาอังนะครับปลามันจะมาขึ้นตรงแกงปลาอังหมายถึงว่าปลามันจะขึ้นซ่าช่วงนี้จะขึ้นซ่ากะ
ปลาอัง
แบบชาวบ้านก็สามารถจับได้นะครับเพราะว่ามันจะโดนกระแสน้ำที่ว่าพัดมันก็มันก็กระทบกันมันกับปลาชะลอชะลอขึ้นค่อยๆขึ้นไปเรื่อยนะครับ
อ๋อ ปลานิสัยของปลาคือมักว่ายทวนน้ำ
ครับ
ถ้ามองได้เห็นน้ำตกน้ำตวนมันแห้งสีทะยานขึ้นไป
แม่นครับ
เป็นแบบแบบนั้นคนเฮาเป็นจังซั่นอยู่บ่
คนคนเนี่ยท้าประมาณนะครับผม
เอ่อแห้งแห้งมองได้เป็นตาอยากได้แห้งอยากปีนอยากปลายเนาะ
ครับ นี่แหละคือนิสัยคนครับ
การเปลี่ยนชื่อเนาะครับ อ่า เปลี่ยนชื่อจากแกงมรณะมาเป็นแกงตะนะล่ะถามว่า คนยังตายอยู่บ่ คนก็ตายคือเก่า
อืม
แม่นบ่ครับ
แม่น
ดังนั้นนะครับการเปลี่ยนชื่ออาจจะบ่ได้หมายถึงว่าบ่ได้หมายถึงว่าเปลี่ยนแล้วเฮ็ดให้คนบ่ตายบ่แม่นแต่เปลี่ยนให้มันรู้สึกว่าบ่น่ากลัว
อืม ครับ
บ่น่าสยองขวัญเนาะ
เอ่อเฮ็ดเฮ็ดให้เป็นสิริมงคลนะครับผมเฮ็ดให้ดูดีขึ้นประมาณนี้
แม่นบ่ แม่น อ่าหรืออาจจะมีอ่าการตายน้อยลงหรือหยังสินะ
ครับเพราะว่าคือเป็นการระมัดระวังนะครับผม
เพราะเพราะถ้าเปลี่ยนชื่อแล้วบ่ตาย คันซั่นพ่อใหญ่พ่อใหญ่หลอดเราก็ ยั่งเท่าปานนี้แล้วเนาะ
แม่น <laughs> ตายคือเก่า
<laughs> การเปลี่ยนชื่อนี่บ่ได้ซอยให้ว่าตายหรือบ่ตายนะครับ นี่แหละครับพระพุทธเจ้า เพิ่นถึงบอกว่า
อ่ะ
คนเฮาจังไดก็หนีบ่พ้นความตาย
อืมครับ
บ่ว่าเป็นผู้ใดบ่ว่าสิเปลี่ยนชื่อหนีไปสุดโยชน์สุดหยัง
อืม
ก็บ่มีทางหนีหลุดพ้นความตายไปได้
ครับเกิดแก่เจ็บตาย
ดังนั้น เพิ่นก็เลยไปออกบวชไปตรัสรู้เพื่อที่จะ
อืม
ให้หลีกหนีเกิดแก่เจ็บตายแม่นบ่ครับ
ครับ
พอให้หลีกหนีเกิดแก่เจ็บตายแล้วถามว่าเพิ่นเฮ็ดสำเร็จบ่เพิ่นเฮ็ดสำเร็จครับพระพุทธเจ้าเพิ่นสามารถมีหลักธรรมมา
<laughs> ครับ
อ่าเฮ็ดให้มนุษย์หลุดพ้นจากความตาย
เออ
อ่าเป็นจังไดครับอ่า
เห็นว่าไอ้อิหยังของเพิ่น เพิ่น
เพิ่นตัวเพิ่นเองก็บ่ตายแม่นบ่ครับเพราะว่าเพิ่นปรินิพพาน
เออบ่ตาย <laughs> อ้อ
แล้วว่าที่นี่ซุ่มพระที่ไปบวชนำเพิ่น
เออ
ก็ หลุดพ้นจากความตายหลุดพ้นจากความเจ็บป่วย
มันเป็นจั่งใด
เอา
ตายแล้วเป็นจั่งใด
พระ พระ
ตาย
พระป่วยอยู่บ่เอา
อาภาภา
เจ้าเจ้าแน่พระอาพาธพระบ่ได้ป่วย
อ่าโอ้ โอ้ยแม่นแม่นแม่นครับ
พระตายอยู่บ่
บ่ครับ
พระเป็นหยัง
พระพระนี่
มรณะภาพ
มรณะภาพครับพระมรณะพระเป็นเป็นชื่อว่าพระแล้วพระเจ้าแผ่นดิน
มรณะภาพ อีกอย่าง เป็นคน คนสั้นสูงนี่ก็หลุดพ้นจากเกิดแก่เจ็บตายคือกัน
ครับ
อย่างอ่าพระเจ้าแผ่นดินจังซี่เนาะครับเพิ่นก็บ่ได้ตายเด้
ครับ ครับ
เพิ่นสวรรคต
เอ่อสวรรคต
แน่น บัดที่นี่พ่อแม่พี่น้องได้ยินบ่ครับมีศาสดาองค์ใหม่
อ่า แม่บ่ได้
ศาสดาองค์ใหม่
ได้ยินแว่วๆอยู่
เอาอีหยังก็เพิ่นว่าเพิ่นว่าเพิ่นเป็นพระศรีอานมาจุติเออเนาะ
ครับเออ
เพิ่นก็ว่า เพิ่นบ่ได้สอนหลักไอ้ของแบบพระพุทธศาสนาแต่ว่าสามารถเฮ็ดให้คนหลุดพ้นจาก
อืม ครับ
ความเจ็บความตายได้
อืม
แม่นอยู่บ่เชื่ออยู่บ่
ครับตอนนี้ก็ยังบ่เชื่อปานใดแหล้วก็อยากเห็นก็อยากรู้นี่แหละเนาะเออก็
อ่า อ่า เพิ่นบ่ตายเด้เพิ่นบ่ตายเด้
บ่ตาย จั่งใดจั่งบ่ตาย
อันผู้ใดมาเชื่อศาสนาใหม่ตัวนี้ของเชื่อศาสนาองค์ใหม่นี่
อ๋ออ๋อ
บ่ตายเด้ครับ
หมายถึงว่าพวกที่อยู่นำเพิ่นว่าซะ
แม่นพวกใดที่มาเชื่อศาสนาใหม่นี่ละพระศรีอริยเมตไตรผู้เพิ่นออกทีวีบางหันโหนกระแสหากระสงกันนะ
ห้าห้ามื้อหน้าข้อยไป ไปเป็นลูกน้องเพิ่นน่ะ
เจ้าก็สิบ่ตาย
บ่
เออ
ถ้าข้อยขับรถไปอ่านไปตำท้ายสิบล้อตุ้มก็ว่าจังได๋
เจ้าบ่ตาย เจ้าเซ็ตบอกกองดอง
บ่ โอ้ย มายามไหนจะวัดดักทีละหมด โอ้ยนายศาสตร์จังหวัด เบิ่งมาเบิ่งความงามบ่ว่าครับความงามข้างหลังนะครับ ความงามเนี่ยปกติความงามเนี่ยปนกับความชั่วร้ายนะครับ
เอา ไม่บ่ว่าแต่เจ้าสิขี่รถตำกกไม้ตายรถสิบล้อเหยียบเจ้าจะก็บ่ตายได้ถ้าเจ้าถือ
เออ
นับถือศาสนานั้น
อ๋อนะอ๋อนับถืออันภาษีอ่านบ่ว่าภาษีอ่านองค์ใหม่
เออเออนับถือพระศรีอานน่ะเออเจ้าก็บ่ตายคือกันเนี่ยเจ้าแค่เซ็ตบักกล้องดอง
เซตบักกล่องดอง โอ้ย เอาว่ากันไปเนาะครับ
เอา
ศาสดาศาสดาองค์ใหม่ครับก็ค่อยๆปรากฏโลกมันเปลี่ยนไปครับ
ผมมีปัญหาที่ถามเจ้าเจ้าสิกล้าถ้วยน้ำข่อยบ่ เรื่อง ขอยมีนิทานเรื่องหนึ่งสิมาเล่าให้ฟัง
อ่าอ้าวอ้าวว้าวว้าวว้าว
เจ้าคือว่ามันสิเป็นตำนานบ่ถ้าเว้าไปเรื่อยๆเรื่อยๆนี่โดนไปสิเป็นตำนานบ่
มันก็เป็นตำนานนะตำนานมันก็
เป็นเป็นหยังเป็นหยังคือเป็นตำนาน
ตำข้าวเดียวมันมาสิแหลก โอ้ย
เอาจังซี่ล่ะครับพี่น้องเอาบัดนี้เดี๋ยวสิเว้าให้ฟังก่อน
ตั้งแต่ก็นำบ่ทันนะนำบ่ทันนะไว้เอ้
วันนี้นี่สิเว้าให้ฟังครับ อ่า มีเฮามีญาติพี่น้องเป็นอาเฮาเนาะ
ครับอ้าว
เป็นอาเฮานี่เพิ่นก็สิมีของสามสามอย่างเพิ่นฮักแห้ง
อืม
เพิ่นฮักแห้งอยู่สามอย่างเพิ่นก็สิมีอัน อ่าไม้เก่าๆนะตอไม้ตอไม้อยู่อันนึงอยู่สวนหน้าบ้านเพิ่น
อืม อ๋อ
แล้วก็อ่างปลาอ่างเลี้ยงปลา
บ่
แล้วก็บัดที่นี่ก็ กระถางดอกไม้ดอกนี้ดอกไม้งามแห้งแพงแห้งคือกัน
อืม
มีแต่แนวแพงๆสามอย่าง
อืม
แต่ว่ายกผู้ใดสิไปเอาอิหยังออกจากมองหันได้เบิดทุกอย่างยกเว้นอยู่อย่างเดียวเดี๋ยวออกบ่ได้
อ๋อเพิ่นห่วงบ่
แมนอาอาเรานี่หวงแห้ง
เออว้าวขึ้น
หวงแห้งอีหยังเราหวงแห้ง
แล้วมันอีหยัง
ระหว่างตอ กับอัน อ่างปลากับกระถางดอกไม้
อืม
เจ้าว่าเราหวงหยังหลายกว่ากัน
โอ้จังว่า เบิ่งแล้วมันแนวใดอะเนี่ย
อ่า เจ้าสิไปย่อออกนี่เจ้าสิไปย่อออกนี่เอา
ว่าไปยก
เย่ออันไหนเราหวงกว่ากันเอาเจ้าว่า
เพราะว่าเขายกย่างปลาแล้ว
อ่างปลา
อืม
อ่างปลาแล้วก็บ่หวงพิษ อ่า
ก็คือว่าผิดอ่างปลามันบ่เป็นตาแนวห่วงเลย
ขนาดว่าหวงแพงเนี่ยน่ะปีตะปางามๆแล้วก็ยังบ่หวงอ้าว
บ่ ว่าถ้าต่อแล้วไปยกต่อมันจังได๋
เฮ้ยยกต่อเล่าขาทิ่มเลยแล้ว
คือว่าจังซั่น
เอ้า อาแล้วนี่เป็นคนจังไหนเจ้าบ่ฮู้ซะบ่ ต่อแล้วนี่
อืม
ต่ออายอตาย
<laughs> โอ้ ถ้าไปถ้าไปย่อแล้วตายโอ้แต่พ่อเด้อก็ห่วง
ครับแม่นครับกูได้ไปย่อต่อแล้วนี่ตายต่ออาย่อตายครับพ่อแม่พี่น้อง
แล้วไผไผไปยกปุ๊บตายโลดนะ
เอา
เอาว่ากันไป
เอาพ่อแล้วบ่ค่ำเลยได้นี่
คำเหรอวะ
เออเอาเอาให้เพื่อนฟังเพลงจักเพลงเนาะ
เอาเอาอีกสักเพลงเบิ่ง
อ่าเพลงว่าหันละเพลง
ครับเอายาวๆยาวๆต่อไป
ครับเพลงนี้เพลงเพลงใหม่ล่าสุดของ
ครับ
modrider นะครับฝากไว้ในอ้อมใจฟังได้ก็ฟังฟังบ่ได้ก็อูดหูไว้ครับ
ตอนนี้ก็เพลงมันเสาผมก็นั่งกินขนมถ่าแล้วครับยังไงนั่งกินขนมนะครับ กินน้ำกันครับพี่น้องครับ
เอา
ในมือที่เจ้าจากลาน้ำตาไหลห้องไห้จนว่าใจสิขาด ก้มกราบวอนวอนดินฟ้าได้โปรดหรือต้นซาดว่าบ่มีไผซอยให้ เจ้าคืนมากล่อมครวญเป็นเพลงพญาโศกจากนี้ต้องอยู่ในโลกคนเดียวเอกาความหักมันตายกับเจ้าแล้วนะปลุกบ่ฟื้นบ่ตื่น และป่านนี้คงมีภัยขอพาเจ้าไปสู่ภพภูมิที่ดีแล้วและป่านนี้คงสนุกมันซื่นโฮแซวอยู่ถึงสวรรค์สันฟ้า อยากได้หยังก็เนรมิตเกษตรลอยอยู่เทิงก้อนเมฆกับเทวดาสมควรสิลืมบักผีบ้าผู้มันฮักมันง แต่ทำไม วิญญาณเจ้ากลับมาวนเวียนอีหยังอยู่นี่ คือบ่อยู่วิมานชิมพลีหรือหาทางไปบ่พอ เจ้าหูบ่ว่าเจ้านั้นตายไปจากใจอ้ายแล้วสิมายิงแขวมาหลอกมาล้อนกันอีหยังอีก ต่อให้ฮักเจ้าแห้งส่ำใด แต่ความว่ากลัวมันเฮ็ดให้อ้ายต้องลบหลีกคันอดอยากขาดเกลือขาดพริกอ้ายสิกรวดน้ำไว้ให้ จากนี้จะไม่พบไม่เจอฉันขอให้เธอสู่สุคติอย่าได้จองเวรจองกรรมสิ่งที่เคยทำขออโหสิความดีเธอที่สวยงามก็จะจดจำตราบชีวิตนี้ส่งเธอได้แค่นี้นะไปเป็นนางฟ้าเถอะนะคนดี I want you to heaven when I should be happy. The love that I have for you would make you Me. You go the way you dream I had to cry but you agree. Goodbye for now the red rest in peace R I P. แต่ทำไม วิญญาณเจ้ากลับมาวนเวียนอีหยังอยู่นี่ คือบ่อยู่วิมานสิ้นปรีหรือหาทางไปบ่พอ เจ้าฮู้บ่ว่าเจ้านั้นตายไปจากใจอ้ายแล้ว สิมายิงแขวมาหลอกมาล้อนกันอิหยังอีก ต่อให้ฮักเจ้าแฮงส่ำใด แต่ความหวาดกลัวมันเฮ็ดให้อ้ายต้องหลบหลีกคันอดอยากขาดเกลือขาดพริก เจ้าฮู้บ่ว่าเจ้านั้นตายไปจากใจอ้ายแล้ว สิมายิงแขวมาหลอกมาล้อนกันอิหยังอีก ต่อให้ฮักเจ้าแฮงส่ำใด แต่ความหวาดกลัวมันเฮ็ดให้อ้ายต้องหลบหลีกคันอดอยากขาดเกลือขาดพริก อ้ายสิกรวดน้ำให้